ฤดูกาลนี้ Commanders ตัวเตะคนเดิมนี่คือออสตินไซเบิร์ตนะแต่ว่าบาดเจ็บไปนะครับกอนซาเลสก็มาแทน Buccaneers ไม่มีเวลานอกเพราะฉะนั้นไอซ์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวลงมาแล้วรู้เรื่องเลยนะครับ ถ้าเข้าชนะ จะไปเยือนไลออนส์ครับ Commanders ตัดสินกันตรงนี้ครับ สามสิบเจ็ดหลา เตะลูกนี้ชนเสาแล้ว
ชนเสา เข้า
เข้าครับโอ้โห มันเป็นเสาในครับ Commanders ชนะครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบ ได้ไปต่อครับสู่รอบ divisional จะไปเยือนไลออนส์ครับ
มีดอยด้วย โอ้โห
โอ้โห
ชนเสาเข้า สามสิบเจ็ดหลายังเตะชนเสาให้มันมีลุ้นอีกเซนกอนซาเลสบอกโอ้โหรอดไป รอดไปครับโอ้โห
เป็นทีมเยือนทีมแรกนะครับที่ชนะในรอบ wild card ฤดูกาลนี้ครับ
ดอยแต่มันเข้าครับลูกนี้ เป็นยิ้มที่โล่งใจที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งของเซนกอนซาเลส
ชนะเพลย์ออฟครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปีนะครับ Commanders
โอ้โหดูอีกทีครับ
snap ดีตั้งเนียนแล้วก็เตะลูกนี้มันหวิวหวิวปังเข้าไปเนี่ยโอ้โห
ขวาอีกไม่กี่มิลลิเมตรนี่ไม่เข้าแน่ โอ้โห เหลือเชื่อ มีสัมภาษณ์ใครหน่อยไหมอะสัมภาษณ์เซนกอนซาเลสหน่อยไหม <laughs> แดนควินบอกโอ้ย
โอ้โห
ทำไมมันลำบากขนาดนี้ เสานี่กว้างขนาดเท่าธนบัตรหนึ่งดอลลาร์
อ่า
ยังไปชนได้ครับลองคิดดู